สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ อีกไม่กี่วันนี้เราก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ เพราะเราจะได้หยุดยาวไปหาพ่อแม่ไปหาครอบครัวของเรานะคะ การเดินทางเราก็จะต้องไปกับรถยนต์ใช่ไหมคุณผู้ชมอย่าลืมเช็คนะคะ หม้อน้ำนะคะ แบตเตอรี่ คือห้องเครื่องเนี่ยสำคัญมากก็อย่าลืมเช็คนะคะ ยางรถยนต์พวกนี้นะคะ เช็คดีๆนะคะ และอีกอย่างอย่าลืมเคลือบสีรถยนต์นะคะ เพื่อป้องกันดินสอพองด้วยนะคะ แก้มขออวยพรในเนื่องปีใหม่ไทย ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มี ช่วงเวลาดีๆ กับครอบครัวนะคะ ขอให้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะแบบปีหนึ่งเราทำงานกลับบ้านก็ขอให้เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะราบรื่นทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะแก้มก็ขออวยพรในวันสงกรานต์ให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สถานท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลาง